นะแต่จะเห็นได้ว่าในงานลูกน้องกำนันนั้นมีปืนหมด นะครับ
เปิดข้อมูลภาพกล้องวงจรปิดครบทั้ง
แล้วตำรวจก็มีปืน นะครับ
15 ตัว
นะ
ภายในบ้านของประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนก
แต่ว่าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ ยอย่างในน้องเนี่ย
ในคืนวันเกิดเหตุคดีโศกนาฏกรรม ที่กำนันนกพร้อมพวกถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าก่อยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว หรือสารวัตรแบงค์สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง1 เสียชีวิต
นะก็จะเห็นได้ว่า นะครับตำรวจหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับก็ช่วยผู้กระทำผิดนะครับเช่นขับรถนำบ้างขับรถตามบ้าง
รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานระบุว่ากล้องทั้งหมดสามารถบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนคำให้การทั้งหมดของตำรวจที่สอบปากคำมาพบว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงต่างคนต่างหนีไม่มีการทำหน้าที่ของความเป็นตำรวจ
สรุปแล้วกล้องตัวนี้ กำนันเนี่ยไปคนไปกดสวิตช์ให้ปิดตอน 10:16 คือในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลากำลังวางโต๊ะจีนวางต่างๆนะเป็นช่วงเวลาจัดสถานที่ผมตั้งพื้นฐานว่าก็คงจะมีคนเตือนกำนันว่าเอ้ยไอการจัดงานเนี่ยนะไอ้กล้องเนี่ยมันต้องไม่ให้เห็นมูลเหตุสำคัญนะครับก็ต้องเรียนสื่อมวลชนหนึ่งการขอลูกน้องนะให้ลงมาทำหน้าที่เป็นจย สายตรวจนะแล้วไม่ได้รับการสนองตอบนะครับสองก็มีปัญหากันมาเรื้อรังนะครับนะตั้งแต่สารวัตรเข้ามาเขาก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่า รถของเขาเป็นรถบรรทุก การวิ่งก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกิน นะครับ นะเพราะฉะนั้นในเมื่อสารวัตรปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดไอ้รถที่บรรทุกน้ำหนักเกินมันก็ไม่สามารถบรรทุกน้ำหนักเกินได้ นะครับเมื่อไม่สามารถบรรทุกน้ำหนักเกินได้นะครับ ก็กำไรมันก็น้อยลงนะครับ
การดำเนินคดีเอาผิดกับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่านอกเหนือจะดำเนินการกับตำรวจและพลเรือนที่เกี่ยวข้องเรียกได้ว่าแทบหมดอนาคตการทำธุรกิจของกำนันนกก็ดูเหมือนจะถูกขุดรากถอนโคนไปด้วยโดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกตเรื่องฮั้วประมูลการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างซ่อมแซมถนนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมที่วันนี้ไม่เพียงสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตรวจสอบแต่ยังมี DSI ปปท ปปง กรมสรรพากร กรมบัญชีกลาง ร่วมตรวจสอบด้วย เพราะตามข้อมูลพบว่านอกจากเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องยังโยงไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นอีกด้วย
ในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบ e-bidding e-bidding ก็คือว่า ทุกคน นะครับคนที่ซื้อซองก็จะคีย์เข้าไปในระบบ แล้ววันที่จะกำหนดวันที่จะต้องไป e-bidding กัน ก็หมายว่าไปเสนอราคาใช่ไหมฮะก็จะเป็นวันเดียวกัน แล้วก็จะเข้าไป e-bidding กันอยู่ไหนก็ได้นะไม่ต้องอยู่ที่บ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนไปซื้อซองเนี่ยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะต้องรู้ นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการรับรู้ได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีเครือข่ายที่เขารู้ได้ยังไงในเรื่องของการเข้าไปซื้อซองพอเขารู้ว่าใครซื้อซองเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการในการจัดการบล็อกไว้จะบล็อกด้วยวิธีการไหนนี่เรายังไม่ทราบนั่นก็เพราะว่าในโครงการนี้มันมีทั้งหมด32คนที่ไปยื่นใช่ไหมครับแล้วก็มา bidding จริงอยู่แค่3รายแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็เลยบอกสอบไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าก็ถ้าท่านให้ข้อมูลเป็นประโยชน์เนี่ยรับรองได้ว่าท่านจะได้เป็นพยานแต่ว่าถ้าเกิดกรณีความผิดของเขาจะมี2ส่วนส่วนแรกคือสมยอมกันทำให้รัฐขาดทุนนะพูดง่ายๆนะครับกรณีหนึ่งเนี่ยคนที่ไปข่มขู่เขาเนี่ยคนนี้ก็จะมีความผิดด้วย คนที่ข่มขู่เขาจะมีโทษมากที่สุด
การปฏิบัติการในวันนี้เป็นภายใต้ของศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
สอดคล้องกับข้อมูลของเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ที่พบพิรุธ
ที่บูรณาการหน่วยงาน
ว่าบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างส่อเข้าข่ายสมคบกันในการประมูลราคาซึ่งเชื่อว่าผู้กระทำความผิดไม่ได้มีแค่คนเดียวการตรวจค้นจะรวบรวมพยานหลักฐานนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเพื่อหาจุดเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้กระทำความผิดคนอื่นๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวิธีการ จัดซื้อจัดจ้างแบบเจาะจงเนี่ยวันนี้เราเห็นข้อผิดสังเกตหลายอย่างมากแต่ในส่วนรายละเอียดเนี่ยผมไม่สามารถจะให้ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในขั้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปได้ได้ยังไงที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย จะได้รับการประมูลได้รับสัมปทานไปตลอด ระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาแล้วทุกโครงการจะเป็นโครงการที่ต่ำกว่า 500,000 บาท มันส่ออะไรหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อย่างที่ผมเรียนคือเดี๋ยวเราวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเนี่ยเราจะเห็นจุดเชื่อมโยงสัมพันธ์ ความผิดไปถึงใคร คนนั้นก็ต้องเตรียมรับผิด
ข้อมูลเชิงลึกจากชุดคลี่คลายคดีฮั้วประมูลยังพบว่าการตรวจสอบเอกสารในบริษัทของกำนันนกคือการสอบเรื่องการประมูลงาน e-bidding หลังพบข้อมูลว่าอาจจะมีการฮั้วประมูลด้วยวิธีการใช้บริษัทคู่เทียบในการยื่นประมูลเพื่อให้บริษัทตัวเองชนะการประมูลเจ้าหน้าที่จึงต้องหาหลักฐานในการจ่ายเงินให้กับบริษัทอื่นๆ 2. การจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงที่มีราคาประมูลไม่เกิน 500,000 บาทอาจจะเป็นการหั่นซอยสัญญา 3. การประมูลต่ำกว่าราคากลางหลายรายการและการเปิดเผยข้อมูลการประมูลงานของบริษัทอื่นๆซึ่งทั้งหมดเจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐจากส่วนกลางเข้าไปมีส่วนเอื้อประโยชน์และทำกันเป็นขบวนการ
คือประเทศไทยเนี่ยคนที่ร่ำรวยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ล้วนมาจากการที่ฝ่าฝืนกฎหมายเป็นหลักนะ ประเทศไทยผมไม่เคยเห็นใครร่ำรวยจากการประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์อะไรไม่ใช่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายหน้าเป็นธุรกิจสีเทานะอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งหัวใจสำคัญก็ที่เราพูดคำว่าข้าราชการนะแต่ข้าราชการตัวหลักที่สุดก็คือตำรวจนะ เพราะเป็นผู้รักษากฎหมายและเป็นผู้ที่จะจับกุมดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ที่เขาทำผิดกฎหมายถ้าฟังก์ชันเนี่ยนะฮะของกลไกการรักษากฎหมายมันทำงานอยู่ตลอดเวลานะ คนพวกนี้ก็จะบ้านเล็กมันก็จะกลายเป็นบ้านใหญ่ขึ้นมาไม่ได้
เการก่อเหตุของกำนันนกเรียกได้ว่าเป็นการท้าทายอำนาจรัฐอย่างไม่ไว้หน้าใครไม่สนว่าตัวเองคือผู้นำท้องถิ่นที่ต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ตัวจริงสนามข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับกำนันทศพร ลี้สกุลหรือกำนันแจ้ถึงปมปัญหาสายสัมพันธ์ระหว่างกำนันกับตำรวจจนถูกสังคมมองว่าเป็นผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นประเด็นนี้กำนันแจ้ให้ข้อมูลว่าสังคมไทยยังเป็นระบบอุปถัมภ์จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันอาจก้าวข้ามเส้นของการให้เกียรติกัน
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะเขาทำงานกับตำรวจมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะผู้กำกับไหนที่ย้ายมาอยู่อย่างสภ.ของพนัสนิคมนะเขาก็แวะมาเยี่ยมเยียนผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะเข้ามาดูว่าลูกบ้านเป็นยังไงพื้นที่ปีนี้เป็นยังไงนะฮะเราทำงานร่วมกันตลอดตำรวจต่างพื้นที่นะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับลูกบ้านไปทำความผิดอยู่ทางนู้นนะตำรวจต่างพื้นที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเข้ามาหากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วมาถามข้อมูลนะว่า ลูกบ้านคนนี้อยู่ตรงไหนเป็นยังไงคือเรารู้จักกันในนามทำงานร่วมกันนะบางครั้งถ้ามีปัญหาเดือดร้อนหรืออะไรมันก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงว่าเขามารบกวนเราจนมากมายจนต้องทำให้เราต้องมาสร้างอิทธิพลขนาดนั้นคำว่าอิทธิพลมาพูดกันถึงขนาดนั้นนะบางครั้งมันก็ทำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเราเสียนะครับเลี้ยงข้าวตำรวจส่วนใหญ่ตำรวจที่รู้จักกันนะครับวันเกิดวันอะไรผมเนี่ยบางทีเขาก็มากันเพราะเรารู้จักกันเราทำงานร่วมกันนะอย่างตู้สายตรวจของผมอย่างเงี้ย เขาก็ไปมาหาสู่ตลอดส่วนใหญ่ก็ทำมาหากินกันช่วยเหลือชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มากกว่านะฮะลงเชือดหมูนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็ทำไก่ชนนะฮะทำไก่ชนขายไม่ได้มีก่อสร้าง <laughs> ไม่มีอะไรครับเพราะไม่ถนัดทางเรื่องนี้นะที่นี่ไม่มีมือปืน <laughs> มีแต่คนดีนะครับที่นี่ไม่มีนะเราไม่ชอบทางนั้นนะฮะสายนั้นเราไม่ค่อยชอบเราชอบว่าเอาความดีมาคุยกันมาช่วยเหลือกันอย่างนั้นดีกว่านะครับเป็นมาทั้งหมด20 ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านมา2 ปีแล้วก็มาเป็นกำนันเลยนะครับผมก็อายุ30 กว่าตอนเป็นกำนันจริงๆแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ดุเดือดขนาดนั้นนะอย่างของผม19ตำบลก็รักกันทุกตำบลนะไม่มีปัญหาคือ มันไม่ได้เคยเกิดเหตุแบบนี้ อันนี้เหตุมันเกิดมามันจะเป็นเฉพาะบุคคลของเขามากกว่านะครับอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขาเขาคิดว่าเขาทำได้เขาจะทำแบบนี้ แต่ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้นำคนจริงๆแล้วอ่ะ คิดแบบนี้มันไม่ถูกเราต้องคิดว่าทุกคนสิทธิ์มันเท่าเทียมกันหมดทุกคนมีอะไรต้องพูดต้องคุยกันนะครับไม่ใช่ว่ามาทำแบบนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับในฐานะผมก็เป็นกำนันคนหนึ่ง
กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน
สอดคล้องกันกับกำนันธนาทิพย์พรหมชื่นหรือกำนันเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสพื้นที่ที่เคยถูกกล่าวขานว่าเป็นเส้นทางของธุรกิจสีเทา
เสียชีวิตไป 14 คน สาเหตุนี้ โดยไม่ต้องออก
กำนันเพื่อนเล่าให้เราฟังว่า
ส่วนมากกำนันเขาจะไม่
กำนันมีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างภาครัฐกับชาวบ้านส่วนตัวไม่ได้เลี้ยงดูตำรวจในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ
ทะเลาะกันได้ เพราะว่าเขาต้อง
เพราะพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่แตกต่างจากพื้นที่อื่น
ใน3จังหวัดกำนันคือเป็นจุดศูนย์กลางของทหารและตำรวจคือเป็นสายสัมพันธ์เชื่อมต่อกับพี่น้องประชาชนบ้านกำนันนี้จะเป็นที่ว่าทุกหน่วยงานนะครับจะต้องมาประสานแล้วก็ติดต่อในหมู่บ้านในตำบลของเรานะครับเอาง่ายๆคือเหลืองดำบนบ่าคือแบกทุกข์ของชาวบ้านไว้ไงไม่ไปเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรหรอกไม่เคยมีครับส่วนมากจะอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะที่ นราธิวาสไม่เคยมีตำรวจอะไรมาขอตังขออะไรไม่มี3จังหวัดนี้คือเป็นพื้นที่เปราะบางบางหน่วยของรัฐที่เข้าไปก็คงจะเข้าไม่ถึงเหมือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีครับ3จังหวัดใครจะไปวิ่งโยกย้ายอะไรไม่มีหรอกเคยเยอะแยะเพราะว่า กำนันนี่ ตำรวจเขามาติดต่อประสานงานเขาก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วผมเป็นกำนันมาเกือบ30ปียังไม่เคยเห็นมีแบบนี้นะครับส่วนมากกำนันเขาจะไม่ทะเลาะกับข้าราชการอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องพึ่งพากันไงในแง่ของตำรวจก็คบกันพึ่งพากันซึ่งกันและกันมัน บุญคุณ น่าจะเรียกว่าหน้าที่มากกว่ามั้งเพราะว่ากำนันก็มีหน้าที่ ต้องดูแล พี่น้องประชาชนตำรวจเขาก็ต้องดูแลกฎหมายรักษากฎหมาย ทีนี้มันก็ต้องมาผูกพันกัน กำนันน่ะ เป็นผู้มีแต่ให้นะไม่ คงไม่ ไปเป็นมาเฟียอะไรหรอกครับที่นราธิวาสนี้ไม่มีบ้านใหญ่บ้านเล็กหรอกครับเสมอภาคกันหมดเพราะว่า3จังหวัดนี้บอบช้ำมากับ ความมั่นคงเยอะ20 ปีแล้วไม่มีใครจะมาเป็นมาเฟียอะไรหรอกครับ
ที่รังแกประชาชนแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับผมก็เรียน
ปฏิเสธไม่ได้ที่เรื่องนี้ท้าทายรัฐบาลใหม่อย่างกระทรวงมหาดไทย
ด้วยความเคารพพูดอะไรมากตอนนี้เพราะเราต้องปรับเป็นปัจจุบันก่อน
ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่า
นะครับ เรามันต้องดูเรื่องข้อมูลการทำงานเนี่ย
วันนี้ประเทศไทยไม่มีมาเฟียหลงเหลืออยู่แล้ว มีเพียงผู้ที่มีอิทธิพลที่อยู่ในระหว่างการรวบรวมรายชื่อของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น
วันนี้ผมก็ถือเป็นผู้มีประสบการณ์ผ่านโลกมาพอสมควรนะครับผ่านมาผมก็จะใช้ประสบการณ์ผมมาควบคู่ไปกับกฎหมาย ตามกฎหมายนะครับกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหลายๆฝ่ายก็ต้องมาให้ คำแนะนำกันให้ข้อคิดกันให้แนวทางการทำงานกัน ใครมีอะไรมาก็มานำมาเสนอใช่ไหมสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ท้าทายอำนาจรัฐรังแกประชาชนนี่ไม่ได้ซึ่งถามว่าขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลเราหลุดไปเขาฟ้องได้นะ <laughs> แต่เราจะไม่ให้ฟ้องแหละเราไม่ทำให้ผิดพลาดอย่างนั้นเรามีวิธีการที่จะทำให้มัน ไว นะครับไวแล้วก็ไม่ให้เกิด ผมต้องไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ก็ต้องร่วมมือกับคนที่เขามีหน้าที่ในการดำเนินการจับกุมนะครับแล้วก็เข้าลงไปตรวจสอบผมบอกแล้วผิดกฎหมายเรื่องไหนก็ว่าไปแต่ท้าทายอำนาจรัฐไม่ได้รังแกประชาชนไม่ได้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงยกเครื่องกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และข้าราชการในพื้นที่ทั่วประเทศครั้งใหญ่ หวังกวาดล้างผู้มีอิทธิพลผิดกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง พร้อมย้ำว่าเหตุการณ์อย่างกำนันนกจะต้องไม่มีวันเกิดขึ้นอีก โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน
ขึ้นบนเขาหมดแล้ว